ในช่วงวันนี้นะครับที่ กกอกนะฮะสำหรับเช้านี้นะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับเช้านี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านกกอก ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ จาก 7:30 น.วันนี้ก็ สายๆนิดหนึ่งครับบรรยากาศวันนี้ก็สบายๆนะก็ถือว่า ไม่หนาวเท่าไหร่นะหลังจากเมื่อวานนี้ก็มี ลม นะส่วนมากจะมีลมนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามานะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะฮะเมื่อวานนี้เราไม่ได้ไลฟ์สดนะก็เลยถือโอกาสสวัสดีวันนี้นะครับตรงกับวันที่ 2 มกราคม 2564 ก็เข้าสู่ นะครับศักราชใหม่ พุทธศักราช 2564 ก็ ขออ้างอิงถึงนะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายที่อยู่ในสากลโลกนะครับจง ดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดทั้งปี และก็ตลอดไปนะฮะในทักทายในช่วง เช้าๆวันนี้บรรยากาศ สบายๆนะครับก็ ถือว่าทุกท่านนะวันนี้ก็คงมีภารกิจและก็หลายท่านก็ได้หยุดในช่วงวันหยุดยาวนะตั้งแต่ วันที่ 31 1 2 3นะ ก็เหลือพรุ่งนี้อีกวันนะฮะสำหรับวันหยุดนะครับ ช่วงเช้าวันนี้นะครับ หลังช่วงเช้านี้ก็ทักทายพูดคุยนะแบบสบายๆครับวันนี้ก็อยู่ที่ บรรยากาศของป้ายหมู่บ้านกกอกนะ ก็มาที่นี่ตั้งแต่วันที่ 30 ในช่วงบ่ายๆมาถึงที่กกอกนะครับทักทายพูดคุยหลังจากที่เราไม่ได้พูดคุยกันหลายวันนะ สำหรับเมื่อวานนี้ก็ มีกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทั่วไปนะครับเมื่อวานนี้อย่าง เรื่องของการสร้างองค์พ่อปู่ ปาริจิตนาคราชก็ช่วงนี้ก็มีการ ช่างก็ได้ทำ แล้วก็ ลำตัวนะครับบริเวณหน้าท้องนะ ตอนนี้ก็คงจะได้ชมกับหลายๆช่องนะที่ ไปถ่ายทอดนะครับไปถ่ายสดถ่ายไลฟ์สดอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับก็จะมีพิธีการบายศรีโดยเฉพาะทางผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ไปที่บ้านคุณยายอุ่นก็จะมีพิธีบายศรี สู่ขวัญก็คือ ถือว่าเข้าสู่ ศักราชใหม่นะครับก็เป็น นิมิตหมายอันดี สำหรับคลิปเดี๋ยวจะได้ลงให้ท่านได้ชมนะครับโดยทางผู้ใหญ่โจ้
สงวนมาแล้ว เราจะส่องทุกมุมข่าวที่นี่ทุกวัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบพระคุณมากมายนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมช่องของเราแล้วก็ช่องเครือข่ายของเรานะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านลุงสงวนมาว้าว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 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับ ที่อยู่ในเครือข่ายของเรานะครับ วันนี้วนไปวนมาไม่ได้อะไรเลย แวะบางกะปินิดหนึ่งนะครับ ไปดูว่าอุ๊บวิริยะนะครับเขาดีอกดีใจอะไร ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว ชมคลิปนี้ก่อนครับ
และที่สำคัญนะครับวันนี้นะครับ โอ้สุดยอดมากครับ ขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ทั้งเมืองนอกและเมืองไทยนะครับ ที่ให้กำลังใจพี่อุ๊บกันอย่างท่วมท้น ยอดติดตาม 60,000 up แล้วครับ ขอขอบคุณมากนะครับ
หลังจากเหตุการณ์ดราม่าครั้งที่แล้วนะครับ ยอดติดตามในช่อง YouTube ที่เธอกำลังสร้างใหม่เนี่ยกำลังฮอตกำลังฮิตนะครับผู้ติดตามหายเยอะเลยนะครับ คราวนี้นะครับ รอบที่สองครับ ตอนแรกๆผมก็หวั่นๆนะครับ เข้าไปแอบดูอยู่เหมือนกันนะครับ คิดว่ายอดติดตามของเธอเนี่ยจะหายหมดนะครับ แต่ไม่เป็นเช่นนั้นครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรเลยนะครับ ยอดติดตามพุ่งขึ้นเยอะเลยนะครับ 60,000 กว่า โอ้โห ไม่ใช่แค่ยอดในแฟนคลับใน YouTube เท่านั้นนะครับ ยอดใน Facebook Fanpage ก็ขึ้นด้วย โอ้โห ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่สำหรับเธอเลยทีเดียวนะครับ พอโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปนะครับทำให้แฟนคลับเข้าไปแสดงความยินดีกับเธอเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยครับ โดยบางคนบอกว่าไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ กับกระแสลุงพลเธอก็ดังได้ว่าจังสั้นนะครับ โดยอุ๊บวิริยะเธอก็พูดออกเปรยๆมา
We are skiers. We ski big mountains and small ones. We race through slalom gates. We plunge deep into powder.
หลั่งไหลมาร่วมใจสร้างองค์พ่อปู่
ขวาวสินรินทร์สเตชัน
ถิ่นแดนนี้มีดีเป็นลานศักดิ์สิทธิ์ ไม่เคยคิดลานศักดิ์สิทธิ์จะเกิดขึ้นได้ ด้วยปาฏิหาริย์บนลานแห่งนี้ดีใจ ร่วมสร้างกันไว้ องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคา คนหลั่งไหลมาร่วมใจสร้างองค์พ่อปู่ บอกให้รู้ถิ่นแดนนี้คือแดนสวรรค์ จิตศรัทธาบารมีเป็นที่รู้กัน สู่แดนสวรรค์บ้านกกอกบอกให้รู้เลย จิตศรัทธาส่งเข้ามาร่วมแรงกันสร้าง ทั่วทุกถิ่นทางส่งแรงใจบ่ได้อยู่เฉย ได้ร่วมจิตให้ชีวิตได้ชิดชวนเชย โอ้อกเอ๋ยกราบพ่อปู่ปริจิตนาคา คนหลั่งไหลมาร่วมใจสร้างองค์พ่อปู่ บอกให้รู้ถิ่นแดนนี้คือแดนสวรรค์ จิตศรัทธาบารมีเป็นที่รู้กัน สู่แดนสวรรค์บ้านกกอกบอกให้รู้เลย จิตศรัทธาส่งเข้ามาร่วมแรงกันสร้าง ทั่วทุกถิ่นทางส่งแรงใจบ่ได้อยู่เฉย ได้ร่วมจิตให้ชีวิตได้ชิดชวนเชย โอ้อกเอ๋ยกราบพ่อปู่ปริจิตนาคา โอ้อกเอ๋ยกราบพ่อปู่ปริจิตนาคา โอ้อกเอ๋ยกราบพ่อปู่ปาริจิตนาคา